มาทำเวลา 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 นำเสนอข่าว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  มาจากช่องเรา มาจากช่องเรา มาจากช่องข่าว มาจากช่องข่าว
กับไวนิว
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พบกับผมอับดุลรอชิดอับดุลสลามในข่าวต้นชั่วโมงครับเปรูประกาศเตือนภัยฉุกเฉินใน9เขตเมื่อวานนี้หลังภูเขาไฟอูเบนัสเกิดปะทุขึ้นเป็นครั้งที่7ตั้งแต่วันที่1กันยายนเป็นต้นมา เจ้าหน้าที่แจกจ่ายหน้ากากกันฝุ่นละอองและกำหนดกรอบเวลา60วันในการอพยพชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบหลังเถ้าถ่านภูเขาไฟได้สร้างความเสียหายต่อไร่นาและทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติเกิดมลพิษ หมู่บ้านคัวราพีจะถูกย้ายจากบริเวณนี้อย่างถาวรภายใน1ปีหมู่บ้านคัวราพีเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ25ครอบครัวได้รับผลกระทบโดยเฉียบพลันอย่างหนักจากภูเขาไฟอูเบนัสในการแก้ปัญหาระยะสั้นหน่วยงานในระดับภูมิภาคมีการวางแผนการอพยพหมู่บ้านนี้ไปยังโซนที่ปลอดภัยชั่วคราวแล้วก่อนที่จะตัดสินใจในการวางแผนการย้ายถิ่นฐานโดยถาวร นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระเบิดของภูเขาไฟโดยมีอาการปวดหัวปวดท้องและอาเจียนขณะที่นักวิทยาศาสตร์กังวลใจว่าการได้รับเถ้าถ่านจากการระเบิดเป็นเวลานานที่ส่วนใหญ่เป็นอนุภาคซิลิก้า ยังอาจนำไปสู่โรคผิวหนังและปัญหาสุขภาพได้ผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหวจากสถาบันธรณีวิทยาแห่งเปรูเปิดเผยว่าการระเบิดทำให้เถ้าถ่านจากภูเขาไฟลอยสูงถึง 2,500 เมตร ทั้งนี้การระเบิดครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนของวันที่ 1 กันยายนซึ่งเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดและตามมาด้วยการระเบิดที่เบาลงเป็นลำดับภูเขาไฟลูกดังกล่าวตั้งอยู่ในแคว้นโมเกกวา ห่างจากกรุงลิมาเมืองหลวงของเปรูไปทางทิศใต้ประมาณ 1,250 กิโลเมตรและเป็นภูเขาไฟที่มีพลังมากที่สุดในเปรู ภูเขาไฟอูเบนัสเคยเกิดระเบิดมาแล้ว 25 ครั้งตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1550 ในแคว้นโมเกกวาและแคว้นอาเรกิปาและคัตนาซึ่งในบริเวณดังกล่าวมีภูเขาไฟอยู่ประมาณ 40 ลูกส่วนใหญ่เป็นภูเขาไฟที่ยังคงหลับไหลอยู่ และพบกับข่าวไวท์ข่าวไวได้ในวันจันทร์หน้าครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาจากช่องเรา มาจากช่องเรา มาจากช่องข่าว มาจากช่องข่าว
กับไวนิว